นี้เรามารับบทเป็นแบบนักแสดงหลักเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกเลยใช่ไหมครับสำหรับหลัก
ใช่ค่ะ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ที่เล่นแบบเอ่อรับบทเหมือนเป็นแบบเต็มๆปกติแล้วก็จะแบบมีมารับเชิญบ้าง
โอเคโอ้โหเรียกอย่างเมื่อกี้ก็ spoil ไปแล้วว่าแบบ character ผีมันก็แบบไม่ได้ดูแบบยากสำหรับเราแต่เรามีการทำการบ้านไหมมีแบบดูหนังผีอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คือ คือจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะแต่ว่าคือเหมือนพอเรามีทีมที่แบบเราแบบเราวางใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราเหมือนแบบไม่ได้เครียดมากแล้วก็บรรยากาศในกองมันก็สนุกหมดเลย ใช่ใช่
ในกองในบรรยากาศที่สนุกอ่ะใครสนุกที่สุดสำหรับพี่พี่ต้าเหนิงว่า
สนุกทุกคนนะคะแบบทีมงานก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยพอทุกคนในกองอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าแบบตอนนั้นมันจะแบบ late แค่ไหนหรือมันจะเครียดแค่ไหนมันก็แบบเหมือนไม่ได้แบบทำให้เราแบบ moody หรือว่าแบบเครียดไปด้วย
ซึ่งช่วงนี้ก็เราทั้งทั้งพี่ต้าเหนิงทั้งพี่เจเจรับงานแบบกระหน่ำมากคือมีเวลาให้ให้กันบ้างไหมครับ
อ๋อจริงๆก็ปกติเขาก็จะแบบเหมือนรับงานกันเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็เวลาก็เหมือนยัง manage ได้
ยังได้ใช่ไหมเหมือนอย่างเห็นหลายๆคู่อย่างล่าสุดอ่าพี่พีก็เพิ่งจะแต่งงานไปอย่างเราเนี่ยเห็นเพื่อนแต่งงานไปแล้วเราพอมีวางแผนแบบหรืออยากอยากจะถึงวันของเราบ้างไหมครับ
จริงๆไม่มีเลยค่ะแบบเหมือนเหมือนยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นเลยอะณณตอนนี้นะคะ
ณตอนนี้ตอนนี้ก็เน้นเป็นธุรกิจใช่ไหมครับ
จริงๆ ตอนนี้เหมือนก็ยัง enjoy การทำงานกันอยู่ค่ะแบบพอเริ่มออกมาทำเองปุ๊บมันก็เหมือนได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเหมือนก็มีหนังเจก็ถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างยังสนุกกับการทำงาน
อย่างซีรีส์ของพี่เจเจเองเนี่ยเราเราได้แบบดูไปบ้างหรือยังดู
ค่ะ
teaser ดู
จริงๆมีดูตัวอย่างแล้วค่ะแล้วก็
ครับ
คิดว่าน่าคิดคิดว่าดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เป็น พี่ต่อกับพี่เจเขาก็เวลาเจอกันเขาก็แบบใส่เต็มอยู่แล้วด้วยการที่เขาแบบเหมือนเคยเล่นด้วยกันมาก่อนเราก็จะรู้ว่าแบบเหมือนเขาเป็นแบบเขาไว้ใจกัน
ซึ่งซึ่งซึ่งเราก็เราก็เชื่อมือของเจเจอยู่แล้วกับพี่ต่อด้วยใช่ไหม
คือทั้งทั้งเจทั้งพี่ต่อแล้วก็รู้สึกว่าพอเขาแบบเคยเล่นด้วยกันมาก่อนเขาจะแบบ comfortable ด้วยกันสุด
และอย่างวันนี้เองครับหลายๆคนก็รอลุ้นว่าแบบอ่าคนนั้นจะมามอบดอกไม้คนนี้จะมามอบดอกไม้อย่างเราเองเนี่ยเรา จะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะจะมีช่อดอกไม้ช่อโตไหมนะ
ๆเออจริงๆจริงๆก็จะมีเพื่อนๆให้เป็นเป็นปกติแหละค่ะแต่ว่าวันนี้จริงๆที่ลุ้นคือหนังมากกว่าเพราะว่าแบบยังไม่ได้ดูเลยก็จะได้ดูความทุกคนวันนี้
อืมใช่ไหมครับโอเคสุดท้ายให้พี่ต้าเหนิงฝากอ่าสี่ศูนย์สี่แล้วก็ฝากตัวลลิตาด้วยครับผม
ค่ะก็ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ สี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์ดันค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะก็มาเสิร์ฟความสุขให้ทุกคนในปลายปีนี้กันค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่หนึ่งขอถ่าย